รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
At Inbox ครับเปิดกล่องความรู้สู่โลกไอทีครับ
At Inbox ครับ แน่นอนครับเป็น
พบกับพวกเราสองคนนะเป็นประจำนะ
ทุกวันเลยนะครับผม
นะครับมาอัปเดตข่าวสารไอที
โอ้โห ต้องบอกว่าเรียกได้ว่าข่าวช่วงนี้เนี่ยก็เป็นกระแสมากๆนะครับ
ข่าวอะไรครับบก.วันนี้
โอ้โห วันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีข่าวที่มาอัปเดตกับก๊อฟและก็คุณผู้ชมนะครับ กับข่าวของทาง Nokia ทาง Nokia เนี่ยได้เปิดตัวกล้อง Virtual Reality กล้อง VR นั่นเองนะครับตัว
อ๋อ นึกว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน
ใช่ ไม่ใช่ครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เปิดกล้องก่อนนะครับ เป็นกล้อง
อ่า
VR OZO OZO กล้องเนี้ยสามารถถ่ายรูปและวิดีโอได้แบบ 360 องศาแบบ Virtual Reality หรือ VR นั่นเอง
อื้อหือ
สำหรับตัว OZO นะฮะ OZO เนี่ยที่มีลักษณะแปลกๆนิดนึงนะครับสำหรับส่วนตัว
อืม นะครับ
นะครับ มีลักษณะทรงกลมแบบมีหาง
อืม
นะครับ มีกล้องวิดีโอ 8 ตัว แล้วก็ไมโครโฟนสำหรับเก็บเสียง 8 ตัวเหมือนกันรอบทิศทางนะฮะ
อือหือ
โดยเจ้า Nokia OZO นั้นถูกผลิตมาเพื่อรองรับสำหรับงานอุตสาหกรรมผลิตภาพยนตร์ขนาดใหญ่ระดับฮอลลีวูด
ก็เรียกว่าตอนนี้เทรนด์กำลังมาใครๆก็บอกว่าต้องถ่ายแบบ 360 องศานะครับ
มาเลย 60 องศา จะถ่ายไปทำไมข้างหลังมองเห็น
คือต้องให้เห็นแบบรอบตัวไง ให้เพื่อนที่แบบดูปุ๊บนี่เฮ้ยฉันเห็นทุกมุมมอง
อ๋อ ครับผม
นะครับตอนนี้ก็เทรนด์กำลังมานะครับอีกเทรนด์หนึ่งที่กำลังกระแสกำลังมาตอนนี้
มีเหมือนกัน
บริการดูวิดีโอออนไลน์หรือดูภาพยนตร์ออนไลน์
จริงมาก เหรอครับ
ตอนนี้ประเทศไทยกำลังเขาเรียกว่าบูมมากมีหลายค่ายหลายแบรนด์ต่างๆซึ่งล่าสุดเนี่ยผมได้ไปร่วมงานงานหนึ่งก็เป็นแบรนด์ของแอปพลิเคชัน
บูมมากเลย ครับ
HOOQ
ฮุกที่แปลว่าอย่างนี้
นะครับ HOOQ
ฮุก
ซึ่งตอนนี้ก็ HOOQ
ถามจริงๆฮุกอย่างนี้เลยเหรอ
HOOQ เลยนะฮะ
โอเค
ซึ่งก็ HOOQ หมัดหนักเลยงวดนี้ก็คือ
ครับผม
HOOQ กับทาง AIS ผนึกกำลังกันส่งก็เรียกซุปเปอร์ฮีโร่ออกมาลุยตลาด
เหรอฮะ ครับ จริงป่ะ
นะครับก็ต้องบอกว่าเขาบอกเลยว่าพร้อมกับการเปิดตัว brand ambassador
ใครครับ
ก็คือคุณมาริโอ
โอ้โห น้องชายพี่เอง้
น องชายเลยฮะ
นะครับ
กล้าพูดเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็น้องสาวคนครับคุณเอเธอร์สุปรีลีลา
ครับ
คืออันนี้ต้องบอกว่าเขาเปิดตัว ambassador 2คนเลย
ทั้งหล่อทั้งสวยเลยนะครับผม
นะครับ ว่าต้องบอกว่างานนี้นอกจากเปิดตัว brand ambassador แล้วก็ยังเปิดตัวซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วน
ฮะ
Arrow The Flash นะครับ Gotham
ก็แทมเลยเหรอ
รวมไปถึงหนังอย่างกัปตันอเมริกาและ The First Avenger และ Thor นะครับ ต้องบอกว่างานเปิดตัวครั้งนี้นะครับเอาใจสาวกคนที่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลย
ฮะ อย่างผมนะครับผม
นะครับ แล้วเขาอย่างที่บอกเขาผนึกกำลังกับ AIS ด้วยนะครับก็เรียกว่าตลาดเรียกว่าวิดีโอออนไลน์กำลังบูมจริงๆในประเทศไทย
ดีครับดีครับ ครับผม
นะครับ
นี่ก็คือข่าวทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันนะครับให้แก่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตแอปพลิเคชันต่อแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันก่อนดีไหมฮะก๊อฟ
ใช่ ใช่ครับอย่าลืมนะครับวันนี้เรายังมีกิจกรรมร่วมสนุกการส่ง
ครับ
SMS ตอบคำถาม
ครับ ครับ
แล้วจะได้ลุ้นอะไรเราไปดูกันก่อนดีกว่าครับ
ครับ
รายการ Ad Inbox ร่วมกับ Escape Room International Thailand จัดกิจกรรมร่วมสนุก เพียงคุณตอบคำถามว่า Escape Room Thailand ห้องเกมปริศนา ตั้งอยู่สถานที่ใดและชั้นใด ส่งคำตอบผ่าน SMS 4111779 ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 สิงหาคม 2558 ผู้ที่ตอบคำถามถูกต้อง รับไปเลยรางวัลเล่นห้องเกมฟรี มูลค่า 3,300 บาท จำนวนท่านละ 1 รางวัล ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการ Ad Inbox วันที่ 21 สิงหาคม 2558 สวัสดีค่ะ พบกับไข่มุกในช่วง Open App เปิดแอปโดนใจค่ะ ในสมัยนี้เนี่ยการสอบใบขับขี่ของรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากสำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะว่าจะต้องเตรียมตัวทั้งในภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติด้วยก่อนที่จะไปสอบ วันนี้ค่ะไข่มุกก็เลยมีแอปพลิเคชันตัวช่วยค่ะ ที่จะช่วยเตรียมความพร้อมให้กับคุณผู้ชม ก่อนที่จะไปสอบใบขับขี่ค่ะ กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่าสอบใบขับขี่ 2558 Driving License ค่ะ สอบใบขับขี่ 2558 Driving License เป็นแอปพลิเคชันตัวช่วยให้เราเตรียมตัวก่อนที่จะไปสมัครสอบใบขับขี่ค่ะ โดยภายในแอปพลิเคชันนี้จะมีข้อมูลพื้นฐานการขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ให้เราได้อ่านเพื่อเตรียมความพร้อมและฝึกทำข้อสอบ ทั้งแบบทำเป็นชุด และแบบตะลุย 50 ข้อค่ะ นอกจากนั้นเรายังสามารถจองคิวใบขับขี่ผ่านแอปพลิเคชันได้อีกด้วย เรียกได้ว่าใครที่กำลังจะไปสอบใบขับขี่เร็วๆนี้นะคะ ควรจะหาโหลดมาฝึกทำข้อสอบกันก่อนค่ะ และหากใครจะไปดาวน์โหลดนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีแล้วค่ะ ที่ App Store และ Google Play ค่ะ วันนี้ไข่มุกขอตัวไปซ้อมทำข้อสอบก่อนแล้วกันนะคะ คุณผู้ชมพักสักครู่เดียวค่ะ แล้วกลับมาพบกับช่วงหน้าของรายการ Ad Inbox ค่ะ